กลับมาอีกครั้งนะครับ วันนี้ในฟุตบอลนะครับ ได้เอาตัวรองเท้า อ่าที่ยังไม่มีขายในไทยครับ ตัวนี้เป็นตัว Mizuno Wave Cup ครับ ตัวนี้เป็นตัว เอส เอส Japan ครับ ตัวนี้เป็นตัว Limited ครับ มีแค่ สี่ร้อย คู่ครับ เอาเรามาดูกันครับว่าตัวโมเดลนี้มีอะไรบ้างครับ ตัวนี้เขาทำมาครับให้กับ Shinjiokazaki ครับ สวมใส่ในนัดสุดท้ายของเตะอาชีพของเขาครับ ตัวนี้ก็จะมีตัวของสีที่มีมาคือสีขาวแดงน้ำเงินนะครับ ตัวนี้อ่าของ Wave Cup นะครับอ่า เอส เอส นี้แรงบันดาลใจครับ ตัวนี้ก็เปิดตัวมาสีเนี้ยเปิดตัวมาเมื่อปี สองพันสิบสอง ครับ ตัวนี้อ่ารุ่นที่เอามาทำครับ ก็เป็นตัว Morelia Neo Neo สองอ่า Morelia Neo สอง ครับ ตัวนี้ที่ที่ทำมาครับ แล้วตัวย่อของตัว เอส เอส นะครับ ก็ย่อมาจาก Samurai Soul ครับ ตัวนี้ก็สื่อถึงจิตวิญญาณของโอคาซากิครับ ตัวนี้อ่าเรามาดูสีใกล้ๆครับ ตัวนี้ก็เป็นสีขาวอ่าโลโก้โลโก้แดง โลโก้แดงก็มีตัดน้ำเงินนะครับ ตัวพื้นก็จะเป็นสีน้ำเงินนะครับ ตัวนี้อ่าตัวรองเท้าเนี่ยอ่าก็จะมีการวางตำแหน่งครับ ตัวของปุ่มที่ผมไม่เคยเห็น ตัวนี้คือมีวางปุ่มของที่เขาผ่านการวิจัยกันมาแล้วครับ ตัวนี้ก็คือจะวางเท้าด้านนอกครับ เห็นป่ะครับ ปุ่มจะอยู่รองเท้าด้านนอกเยอะมากเลย ตรงส่วนนี้ก็คือให้การวิจัยการเคลื่อนที่ของผู้เล่นนักเตะระหว่างการเล่นนะครับ ตัวนี้ที่เขาพูดถึงนะครับ ตัวปุ่มก็จะช่วยในการเคลื่อนเคลื่อนไหวรวดเร็วแล้วก็แม่นยำครับ ตัวนี้อ่าตัวส้นนะครับ ก็จะมีส่วนของที่มีเทคโนโลยีของตัวนี้เลยครับ ก็อ่า
มาในเทคโนโลยี Mizuno Wave
เป็นคล้ายๆเหมือนว่าช่วยในการอ่ากันสั่นสะเทือนจากด้านหลังครับ ของอีกด้านหนึ่งไปอีกด้านหนึ่งครับ ก็เหมือนคล้ายๆเหมือนเป็นตัวทำกะยึดเกาะของส้นส้นส้นรองเท้าครับ ตัวนี้ก็จะลดแรงกระแทกครับ ที่เกิดจากการเคลื่อนไหวขึ้นลงครับ ตัวนี้อ่ารุ่นนี้ก็จะมีจำหน่ายแค่ สี่ร้อย คู่ครับอ่าแต่ทางในไทยก็ยังไม่มีครับ ตัวโอ้ตัวอันนี้มีความเป็นเหมือนกำมะหยี่ครับ ตัวนี้จะเป็นกำมะหยี่ มีความหนาของพื้นก็มีความหนาครับ ตัวนี้อ่าแล้วก็จะมีส่วนของอันนี้จะมีลิ้นครับ ที่สามารถพับได้ ลิ้นสั้นๆครับ ตัวนี้ก็มีโลโก้ของตัว Mizuno ครับ ตัวนี้ อืม ตัวนี้ผมซื้อมาอ่าใส่ตรงไซส์ครับตัวนี้ อ่าใส่ตรงไซส์ครับผมซื้อมาไม่ต้องลดไซส์ครับตัวนี้ ตัวหนังก็เป็นหนังจิงโจ้อยู่แล้วครับทำด้วยมืออยู่แล้วมีความนิ่มนะครับอันนี้ก็จะเป็นลายของตัวของรองเท้าครับ ดู นี่ส้น อ่ะครับ สวยงามครับตัวนี้ แต่ผมชอบตรงพื้นเนี่ยครับที่ไม่เหมือนเลยไม่เหมือนใคร ตัวพื้นนี้ก็ไม่ได้สูงมากครับหญ้าเทียมก็น่าจะเล่นได้อยู่ครับตัวนี้ อ่ะครับ อ่ะผมก็จบการ รีวิวแค่นี้ครับฝากกดไลค์กด subscribe ครับช่อง Net Football นะครับ